น้ำเดือดๆใส่ปลาเข้าไปเลยเจ้า
โอ้เหลืองๆหอมๆแล้วครับ
หั่นบางๆ
นะ
อร่อยมาก
ได้ก่อนได้เนาะ
ครับ
ตื่นเต้นมากเลยมาถึงแล้ว
วิวมุมกว้างของหมู่บ้านนะครับ
ลำขนาด
ล้ำขนาดเจ้า
ล้ำขนาดเจ้า
ลำขนาด
สวัสดีกับช่อง Beerทริปนะครับพอดีว่าวันนี้จะเป็น มื้อพิเศษ มื้อหนึ่งนะครับเพราะว่าเราจะต้อนรับสาวเชียงตุงมาที่บ้านนะครับมาทักทายครัวเฮียงไมซุงค่ะ
ไม่ซุงค่ะอุ้ยคนนี้เป็นใจสาวเชียงตุงเจ้าสาวเจียงใหม่เนาะ
ไม่ใช่ ครับ
เจ้าวันนี้มีสาวเชียงตุงมาเที่ยวยามค่ำคืนเนาะ
ครับ
พอดีน้องเขานั่งรถมา รอบเย็นนิดหน่อยก็เลยถึงบ้านป้าเมียงปงกุมประมาณ2 ทุ่มค่ะ ก็เลยเตรียมอาหารต้อนรับ
อ๋อ ตอนนี้กำลังเริ่มเดินทางมานะครับนะ
เจ้ากำลังเดินทางมาละ
แล้วก็จะถึงที่นี่ประมาณ2 ทุ่ม ซึ่งเราจะทำอาหารต้อนรับนะครับ
ค่ะ
วันนี้มีเมนูอะไรมาครับ
วันนี้มีเมนูต้มยำป่าแล้วก็พร่าหมูสูตรพิเศษ
โอ้แล้วก็มาลุ้นดูว่าจะเป็นนางเอกคนไหนนะครับจากเชียงตุงเลยนะ
แม่นแล้ว
มาเที่ยวที่เชียงใหม่เนาะเราก็เลยขออาสาต้อนรับหนึ่งมื้อแล้วกันนะ
แม่นละเจ้าเพราะว่าไปบ้านน้องน้องก็ต้อนรับอย่างดีเนาะ
ครับ ใช่
มาเจียงใหม่ก็ต้องต้อนรับน้องไม่แค่หนึ่งมื้อหนึ่งวัน
อ๋อ1 วันเลยนะ
อีกวันก็จะพาเที่ยวโซนเนี้ยเจ้า
อ๋อ
ธรรมชาติธรรมชาติเนาะ
ธรรมชาติบ้านเราเขียวขจีนะครับนะ
ที่ตอนนี้เขียวขจีก็
เขียวขจีอันนี้ก็เป็นสวนหลังบ้านนะครับปลูกอะไรหลายอย่างเลยครับ
นี่ มะเขือค่ะ
ครับนี่
มะเขือส้มนี่มะเขือสีม่วง
ครับ
ข้างในก็จะมีพริกอยู่ที่มาดูเนาะ
อ่ะ
โอ้ปอปลูกงามก็
โอ้คุณพ่อปลูกหลายอย่างเลยนะ
อันนี้พริกเจ้าแล้วก็มีไซโยเต้อยู่นู่น
ครับ ครับ
เนี่ยยังเอาไซโยเต้มาจากดอยสองลูกอ่ะพี่เวีย
อ๋อตอนนี้ปลูกมาเป็นอย่างนี้แล้วโอ้โห
นี่ แม่นนู่น ถั่วฝักยาว
อันนี้ก็เป็นสวนเล็กๆหลังบ้านนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการต้อนรับสาวเชียงตุงซึ่งจะมาเยือนในยามค่ำคืนนี้นะครับมาตามรับชมกันนะครับ อ่ะมาเที่ยวเชียงตุงหลายวันก็กลับมาบ้านมาต้อนรับ นางเอกกันดีกว่าครับ นี่เป็น เครื่องต้มยำนะครับกับพร่าหมูนะครับ
ข้าวหมูต้มยำป่าเจ้าปลานิล
โอ
สดๆเล้ย
ปลานิลสดๆครับ
อันนี้ปอหั่นไว้แล้ว เนี่ยผ้าหมูนี่ต้องกินฝีมือเอี้ยงนะเจ้า
จัดไป
เตรียมเครื่องก่อนอันนี้ซอยบางๆไว้ทำผ้าเนาะแล้วก็โซนนี้ต้มยำป่า
ครับ ไปกินฝีมือครัวคุณเอียงแล้วนะครับ
เจ้าอันนี้ซอยกระเทียมใส่พล่าหมูมันจะได้หอมๆ
ครับ
เดี๋ยวรอย่างหมูเนาะแล้วก็ต้มยำ
ครับ
ยามเย็นตั้งหม้อน้ำเลยเจ้าน้ำห้ามเดือดเนอะใส่กะปิไปก่อนเลย
ครับ
ใส่ตอนน้ำมาเดือดนี่มันจะมาเหม็น เติมรสดีนิดนึง ชูรส นิดนึง โอ้ไม่ได้ทำอาหารเมินเจ้า
ครับ
คิดถึง การทำอาหารใส่เกลือหน่อยนึง
กินอาหารเชียงตุงจนแบบเต็มอิ่มนะ กลับมากินอาหารเหนือบ้าง
เครื่องต้มยำป่าเจ้าใส่เข้าไปเลยข่าตะไคร้มันข่าตะไคร้รากผักชีหอมแดงหอมขาวทุบ
ช่วงตอนรอน้ำเดือดก็มาทำพล่าหมูต่อกันเลยดีกว่านะ
หั่นเป็นติ่นๆต้องย่างก่อนนะเจ้า
ครับ
ย่างแล้วก็มาหั่นซอยบางๆอีกรอบนึง แล้วก็ทำการยำ
โอ้โห
สูตรพล่าหมู
ไม่ได้กินนานแล้วนะ
คนเมือง
จัดเลย
อันนี้ก็ผ่าไป ให้มัน สุกง่ายๆเนาะ
มาถึงน้องๆได้กินเลยนะ
แม่นจะกินเลยเจ้าเพราะว่า
ครับ
ได้รถเที่ยวเย็นอะ
ใช่
มาเชียงรายมาเชียงใหม่ก็เกือบ4 ชั่วโมงเนาะเพราะว่านั่งรถทัวร์ไง เราบอกให้ลงหน้าปากทางแล้วเนอะ เลยไปแห่หนอพี่ทิพย์หนอ
<laughs> รุ่นดีที
ได้ก็ <laughs> ทำอาหารรอ เพิ่มความกลมกล่อมด้วยรสดีนิดหน่อยเจ้า
ครับ
โอเคเดี๋ยวเราจะมายำต้องใส่เยอะเนาะเดี๋ยวมันจะเค็ม ใส่นิดนึง
ให้ซึมไปในเนื้อนะ
เพิ่มรสชาติ คอหมูนุ่มๆได้แล้วได้แล้วโอ
โอ้โห้ น้ำเดือดๆแล้วนะครับ
น้ำเดือดๆใส่ปลาเข้าไปเลยเจ้า
ห้ามคนนะครับเวลาใส่เนื้อปลาเดี๋ยวมันจะคาวนะ
ห้ามคน สูตรตาหน่อยบอกว่าสูตรป่อเอี้ยงบอกว่า ใส่มะนาวเข้าไปหน่อยไอ้เปียเนื้อมันจะได้บาล้วนบาเละ
ครับ อ๋อ บีบมะนาวเข้าไปนะครับ
แล้วค่อยมาปรุงเปรี้ยวทีหลัง
ครับ
แค่นี้แหละ สูตรตะวัด
ครับ
เนื้อจะได้ไม่เละนะคะ ใส่มะเขือส้มเจ้า
หรือมะเขือเทศ
มะเขือส้มหรือมะเขือเทศ นี่วันนี้เราจะใส่ทั้งพริกดิบพริกแห้งเนาะ
อืม ครับ
พริกแห้งก็เอาจีไฟหอมๆนี่
อ๋อจีเรียบร้อยแล้ว
ยัง <laughs> เลยที่
อ๋อยัง นึกว่าจีแล้ว
มึนอะไรหรือเปล่า รอใส่ทีหลัง
จีพริกแห้งใส่ทีหลังนะครับ
ค่ะ
ใส่น้ำปลาเข้าไปนะครับปรุงรสนิดนึง
เพิ่มความหอม
ครับ
นี่
เรียบร้อยโอ้โหร้อนๆครับ
โอดโทษหน่อย เกลือปรุงมะนาวพริก สดๆเลย
มะนาวพริกนะครับใส่ไปแล้ว
พริกสดพริกแห้ง หอมๆดิบๆๆหอมแซ่บแน่นอน
ครับ อันนี้คือเป็นอันเสร็จพิธีแล้วนะครับ
ย่าง ใส่มะนาวจ้า
อ๋อบีบมะนาวอีก
อร่อยไหม
แซ่บแน่นอน ลำขนาด
แขกมาลำ
ครับ
โอ้น่ากินแต่
โรยผักชีต้นหอม
เรียบร้อย
ครับ
ใครมีผักชีฝรั่งก็ใส่ เรียบร้อยเจ้ารอกิน
ย่างหมูกันก่อน
วันนี้มีแต่เมนู เนื้อหมูกับปลา
ครับ ติดใจแน่นอน
ลำบะลำก็ต้องบอกว่าลำนะ
เพราะทำเอง
ทำเอง ย่างเหลืองๆระวังไหม้นะจ๊ะ
โอ้เหลืองๆหอมๆแล้วครับ
เหลือง
ใกล้แล้ว
เหลืองเหลืองเหลืองเจ้ายั่วยั่ว ยั่วยั่วเลยจ้านี่ได้ละ พิมพ์ให้ได้ละ
ในส่วนของน้ำยำนะครับ มีน้ำปลา
น้ำปลา รสดีนิดหน่อย
ครับ
จะมาใส่น้ำตาลเยอะเพราะว่าเขามากินหวานนะเบียร์เนาะ ผงนัวนิดนึง
ผงนัว
ขาดบ่ได้เด้อแซ่บๆมะนาว
ครับ บีบมะนาว
เรียบร้อยเดี๋ยวตัดหวานนิดนึงมาใส่เยอะเนาะ ค่ะ
ดูซิว่าเราน้องๆจะติดใจไหม
ค่ะ
ลุ้นอีกที
ยัง มาใส่น้ำตาลตัวเนาะเดี๋ยวมันจะหวาน
ครับ
ผ่านี่ต้องใส่บางๆ
ครับ
เครื่องมันจะเข้าเนื้อเนาะว้าว
โอ้ สุกทั่วถึงแล้วเนาะ
สุกแล้วเจ้า
ครับ
ที่จริงอ่ะมันเปิดมาเฮ้ยย่างสุกเกินแต่เราเกาะกันไว้เนาะหมูไงอันตรายนิดนึง
ครับ เราเน้นสุกทั่วถึงนะ
สุกนะ หั่นบางๆ เดี๋ยวจะยำสักหนึ่งจานก่อนเนาะ ยำไว้มันแบบอร่อยนะเพียเนาะ
ครับ
เรียบร้อยจ้า
อ่ะ
ใส่น้ำยำน้ำผ้า
ใส่น้ำยำ
ยำครึ่งหนึ่งก่อนเนาะ เดี๋ยวรสชาติจะมาได้ ตะไคร้ซอยบางๆ
ตะไคร้ ครับ
พริกขี้หนู ซอยกระเทียมซอยนี่ขาดบ่ได้เนอะ หอมแดงซอยโห ต้นผักหอมด่วน ผักชี ใส่เข้าไปเยอะๆ
ทำคนติดใจมาหลายรายละครับ
คนคนคน เจ้า เรียบร้อยหอมๆเลย
อันนี้คือคลุกเสร็จแล้วเป็นอันเสร็จพิธีนะครับ
เสร็จแล้ว เจ้า
แล้วก็กิน
กับแก้มชั้นดีเลยนะเนี่ย
ครับ
หอมๆเลย
ครับหลังจากที่เราทำอาหารต้อนรับนางเอกประจำทริปในวันนี้นะครับตอนนี้น้องสาวคนสวยของเรามาแล้วนะครับเดินทางมาถึงแล้วใครเอ่ยปุ๊บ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  ไม่สูงค่ะ
ไม่สุขค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้โหน้องบัวฟองมาถึงแล้วเนี่ย
สวัสดีค่ะ ค่ะ
มาได้ไงเนี่ย
มาได้ไงเนี่ย
<laughs> มาตามสัญญา
ครับ
ใช่
ครับ
ใช่ไหม
ค่ะ
ครับ
สัญญาไว้เนาะว่าจะมาหานะคะ
พอดี ว่าเราไปเที่ยวที่บ้านน้องบัวฟองน้องบัวฟองต้อนรับเราดีมากๆครับก็โหแบบ
ค่ะ
อาหารการกินญาติพี่น้องโอ้โหทำอาหารจัดเต็มให้เราเลยเนาะ
ค่ะขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณมากๆเลย
วันนี้คือแบบเกรงใจพี่มากเลยที่มาหาแบบเนี้ยจริงๆ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
คือ
ไม่เป็นไรครับ
ตอนแรกๆอ่ะก็แบบจะมาแค่แบบแป๊บหนึ่งแต่
จ้ะ
ครับ
ตอนนี้ก็แบบพักหนึ่งคืนเลย
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรนี่พอดีน้องก็มาพัก
จ้ะ
อ่า
ที่ห้องพัก
บ้านพักพรสวรรค์ค่ะ
กับญาติๆของพวกเราเนาะใช่ใช่
ค่ะแต่ว่าอันนี้มากันสี่คนไง
ก็ ครับ
ก็เลยเกรงใจนิดนึง
ที่จริงนอนบ้านนี้ก็ได้แต่เนาะเกรงใจหน่อย
<laughs> ไม่เป็นไร ใช่อยากจะให้น้องมีส่วนตัวอะไรเงี้ยก็เลยให้
ค่ะ
ค่ะ
นอนห้องพักอยู่ใกล้ๆตรงนี้เลยครับแล้วก็อาหารที่ต้อนรับนี่มาแล้วมีผ้าหมู
ค่ะ
ยำต้มยำปลา
ต้มยำปลาหมูย่างนะครับต้อนรับ
ค่ะ ค่ะ
โอ
น้องบัวฟอง้เลยนะครับ
น่ากินไปหมดเลย
ครับ <laughs> ก็เดี๋ยวมากินด้วยกันเนาะ
ค่ะเดี๋ยว
ค่ะ
ครับ
ชวนพี่ชายมากินด้วย
ได้
ค่ะ
ค่ะ
เดินทางเหนือไม่ใช่เนี่ย
เหนื่อยมากเลยปวดตัวหมดเลย <laughs> ใช่ค่ะ
ครับ อ๋อปวดตัวมาเลยนะ ครับ
มาจากไหนคะแม่สายหรือ
ก็
มาจาก
เชียงตุง
เชียงรายค่ะ
เชียงราย
เพราะว่าจากที่แม่สายเนี่ยรถเนี่ยนั่นเต็มหมดละคนเต็มหมดละ
อื
ก็เลย
ม
อ๋อ
ต้องเดินทางจากแม่สายมาที่เชียงรายอีกทีแล้วก็นั่งรถที่เชียงราย
อ๋
อื
แล้วก็มาที่นี่
อ
มนะ
สามต่อเลย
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 ค่ะ
อ่ะแต่ไม่เป็นไรน้องก็มาถึงบ้านแล้วแล้วก็มากินกันยามค่ำคืนในวันนี้เนาะเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะพาน้องไปเที่ยวต่อเนาะ
ค่ะ เที่ยวบนดอยปูดบูเห็นไหมมืดๆนู่นอะ
ใช่ <laughs> นู่นเลย
บ้านพี่ดอยเยอะนะจ๊ะ
ใช่ดอยเยอะครับ
ไม่ต่างกันเลยเหมือนที่เชียงตุงเลยค่ะ
กิน กินยาแก้เมาไว้ด้วยพรุ่งนี้อย่างนี้เลย
ครับ <laughs>
เมาทุกคนจริง
ครับ
จริงเหรอ
ค่ะ
โอ้โหต้องท้าทายชีวิตตัวเองละ
อ่ะเดี๋ยวให้น้อง
กินข้าวด้วยกัน
กินข้าวก่อนเนาะรองท้องก่อน
ค่ะ
กินให้อิ่มก่อนเติมพลังกองทัพต้องเดินด้วยท้องนะ
ค่ะ
ครับน้องบัวฟองจัดการแล้วครับมา
เดี๋ยวพักผ่อน
ครับกินข้าวด้วยกันนะครับนี่
จิ้มเลยจ้ะ
ชิมข้าวเหนียวอุ่นๆนะคะ
อ่ะกินแล้วครับนี่ข้าวเหนียวต้อนรับเลยครับนะ
แม่ที่นึ่งเอง
ครับ
ที่นี่เรียกนึ่ง
อ๋อ นึ่งข้าวเหนียว
นึ่งข้าวเหนียว
ใช่ครับ
ค่ะกินแบบนี้เลยนะจ๊ะผ้าหมู สูตร
นี่
พวกพี่เอง
ครับ
ลองชิมดูนะคะ
นะ อ่ะให้น้องฟองชิมก่อนนะครับอ่ะ
อืม พอได้ไหม
อร่อยเลยค่ะ
<laughs> หวานๆเลยนะหวานๆแปลว่าอร่อยนะครับ
หวาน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  ปกติกินน้ำตาลไหมเวลายำเนี้ยสามรสไหมโอเค
กินค่ะ
บางคนไม่กินเลยนะอืม
อืม
นี่หอมมากเลย
อืม
หอมตะไคร้เนาะ
ค่ะ
ครับ
อืม ข้าวเหนียวอุ่นๆคือแบบแซ่บ
อืม
แซ่บเวอร์
นะ
ต้มยำปลาก็แซ่บ
ลองชิมต้มยำหน่อยต้มยำปลาหน่อยครับ จัดการให้น้องบัวฟองครับตอนนั้นที่ไปเที่ยวที่บ้านนี่โหน้องต้อนรับดี่มากนะ
ใช
อ๋อ
ครับ
ยังคิดถึงขนมจีนน้ำใสอยู่เลยอ่ะ
ใช่คิดถึงเชียงตุงเลยอยากไปอีกรอบเลยนะ
นี่ต้มปลาแซ่บๆนะคะ
เดี๋ยวน้องบัวฟองชิมครับ
ชิมเลยค่ะ
อร่อยไม่อร่อยไม่รู้
อือหือ
นะ
อร่อยมาก
ได้ก่อนได้เนาะ
ครับ
ได้ค่ะอร่อยมากเลย
เข้มข้นเข้มข้น
ครับ
เหนียวร้อนๆมาทิพย์กินด้วยกัน
ครับก็เติมพลังเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปลุยกันต่อเนาะให้น้องบัวฟองได้พัก
พรุ่งนี้ตื่น
โอเคค่ะ
ผ่อนให้เต็มที่ก่อน
พรุ่งนี้ตื่นเช้าๆเอาไข่ไปลวกที่น้ำแร่
ครับ
อ๋อ
แล้วก็เลยพาน้องไปเดินเล่นนะบรรยากาศยามเช้า
ครับ ได้เลย
ค่ะ
ครับยินดีนำค่ะครับ
ค่ะ
อร่อยไหม
สวัสดียามเช้านะเป็นยังไงบ้างครับน้องบัวฟองครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นไงบ้างจ้าไปอาบน้ำแร่
อ๋อ อาบน้ำตอนอาบก็คือแบบอากาศเหมือนจะร้อนๆนิดนึงพอออกมาเย็น
ครับ อ๋อ
<laughs> หนาวเลยนะคะ
ค่ะ
ไปอาบน้ำแร่มาแล้วซึ่งดูได้ในช่องน้องบัว
ก็ ใช่
ใช่
ฟองใช่ไหม
ค่ะใช่ค่ะ
น้องบัวฟองถ่ายมาแล้วนะ
ค่ะ
ครับแล้วเมื่อคืนนอนหลับสบายไหมครับ
สบายมากเลยค่ะ
โอ้โหนะ
<laughs> ต้องตั้งนาฬิกาปลุกถ้าไม่งั้นคือแบบตื่นสาย
ไม่ตื่น
ครับ
<laughs> ค่ะเหนื่อยๆด้วยเนาะเดินทางมาเหนื่อย
ก็เดี๋ยวยามเช้าก็มากิน
นี่
ของท้องถิ่นอะไรเอ่ย
เดี๋ยวว่ามาไม่ถึง
ๆอ่า
ไข่ลวกไข่ลวกไข่
ไหนๆเรา
ไข่ต้ม
ต้มไข่ต้ม
ก็ไปอาบน้ำแล้วเนาะ
น้ำแร่น้ำพุร้อนดอยสะเก็ดนะครับ
เจ้า
กินก่อนหนุ่มๆเลยทีมงาน
ครับ
ใช่
น้องบัวฟองเลย
ทีมงานน้องบัวฟองกำลังอาบน้ำแร่แช่น้ำนมอยู่
ทีมงานติดใจอยู่ที่น้ำพุร้อน
อ๋อยังไม่ออกมาเลย
เออ
<laughs> ยังไม่เอาวะ
เนี่ย โอ้
ใช่เดี๋ยวดูไข่บ้านพี่
ครับ ดูไข่ดูไข่ครับ
อันนี้11 นาทีเนาะโอ้
โอ้นี่กำลังสวยโอ้เดี๋ยวกันนะ
อ๋ออ๋อ
ร้อน
ครับ
โอ้ถ้า 11 นาทีนี่น่าจะ
เป็นการ
พอดีนะเนี่ยมันจะแบบนี้
ฝั่งนู้นนี่
ต้อนรับ น้องบัวฟองครับ
ประมาณ ประมาณนี้อ่ะประมาณ3 นาที4 นาทีเองค่ะ
ฮะ
ครับ
ถ้าเชียงตุงอ่ะ
บ้านเราไม่ร้อนเท่าไหร่พี่เบียร์
อ๋อ
ใช่จริง
ครับ
ที่เชียงตุงร้อน
แล้วที่เชียงตุงน้องบัวฟองไปเที่ยวบ่อยไหมครับ
บ่อยมากเลยค่ะเพราะว่าไม่มีสถานที่เที่ยวไหนไงที่เชียงตุงอ่ะมีน้อยนิดเดียวก็เลย
บ่อยมากนะ อ๋อ ครับครับ
คนไปเที่ยว กันเยอะในช่วงฤดูหนาว
มาเห็นนะพูร้อนมาพี่เป็นไงบ้าง
โอ้ชอบมากอลังการ
อลังการเนาะ
ครับ
มาก
<coughs> ให้ชิม
นี่
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
ให้ชิม
ใส่ซอส
อุ๊ยแต่ข้างในแข็งแล้วเนาะ
ใช่งงไหม
ใส่ซอสใส่
งงอ่ะ
พริกไทยเนาะ
จ้ะ
งงอ่ะข้างในแข็งแล้วอ่ะแต่ข้างในเอาข้างนอกเละอ่ะ
ครับ อ่า
ชิมดูก่อนนะคะ
กินก่อนเติมพลังยามเช้า
อืมอร่อย
เป็นไงบ้าง
อร่อยมาก
ไข่เป็ดก็อร่อยนะคะแล้วก็
<laughs> ครับ
อืม
พ่อพี่ทำน้ำพริกอ่องให้กิน
พี่ออง
โอ้น้ำพริกอ่องนี่ ของเมืองเหนือ
น้ำพริกอ่องคนเมืองน้องต้องชิมเจ้า
อ๋อนี่เหรอ
กินกับข้าวเหนียว
อินกับข้าวเหนียวร้อนๆนะ
แต่ชอบบ้านน้องบัวฟองนะเป็นคนกินข้าวเหนียวเนาะ
ใช่ค่ะ
ปกติพี่ไปเที่ยวเชียงตุงเขากินข้าวสวยข้าวเจ้าอะนะ
ข้าวเหนียว
อืม ฝีมือพ่อแซ่บ
อืม
อื้อหือ
คล้ายๆอัน เนื้อแบบเนื้อส้มผัดอะ
อ๋อทางเชียงตุงเขาเรียกว่าเนื้อส้มใช่ไหม
คล้ายๆรสชาติคล้าย
คล้าย
เพราะว่าใส่มะเขือเทศเหมือนกัน
ๆใช่ใช่
ๆใช่
นะ
มันคล้ายๆค่ะ
ไม่เนื้อส้ม
ครับ
รสชาติ
ก็คือไม่ใส่มะเขือเทศหมายถึงว่าอันเนี้ย
เอ้า
รสชาติมันเหมือน
รสชาติมันเหมือนบะได
ใช่ คล้ายๆค่ะแต่
คล้ายๆเนื้อส้ม
ได้
ไม่ทำแบบนี้ค่ะแค่รสชาติเหมือน
ครับครับ อันนี้คือสูตรดั้งเดิมเลยนะน้องบัวฟอง
อืม
คุณพ่อพี่นกเอี้ยงนี่คือทำอาหารอร่อยมากๆครับ
มันเปรี้ยวเพราะว่ามะเขือเทศนี่แหละจ้ะ
หวาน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 เลย
ค่ะ หอมด้วยค่ะ
ครับ
มากินข้าวด้วยกันเจ้าพี่เบียร์
มาค่ะ
ครับ
เดี๋ยวจะพาบัวฟองมาเที่ยวต่อ
ใช่เอาให้
งำ
ไม่ลืมเชียงใหม่เลย
ติดใจเอาไปเลยให้รสติดใจ
<laughs> ครับอยู่สักเดือนหนึ่งอ๋อนะ
ค่ะ ไปดูคลิปเต็มที่ช่องน้องนะคะเดี๋ยวทิพย์ก็
ครับ
ค่ะ
จะเก็บบรรยากาศเล็กๆน้อยๆเนาะ
คร
คั่ะ
บเดี๋ยวเดินทางกันต่อเนาะครับ ครับเราก็มาถึงที่แม่กำปองนะครับเมื่อกี้เกิดเหตุการณ์ระทึกใจนิดหน่อยนะครับพอดีว่ารถคันข้างหน้าเรา จอด อยู่กลางถนนนะครับเราก็เลยเสียจังหวะนะเร่งขึ้นมาไม่ได้ก็เลยให้ครูเอารถจอดข้างล่างนู่นนะครับ มาสัมภาษณ์น้องบัวฟองหน่อย <laughs> เป็นไงบ้างจ๊ะน้องบัวฟอง
สวัสดีค่ะ
<laughs> ครับ
<laughs> ตื่นเต้นมากเลยมาถึงแล้วนี่คือเป็นที่จุดที่แบบอยากมามากๆคิดมานานนะคะ
ใช่ ครับ ครับ
ไม่เคยมาสักทีตอนนี้มาถึงเรียบร้อยนะคะ
ใช่
แม่กำปองนั่นเองเนาะ
ก็พอดีพาน้องมาตื่นเต้นนิดหน่อย
ค่ะ
จริงๆอ่ะรถพวกพี่ขึ้นได้
อ๋อค่ะ
แต่ว่ามีเหตุการณ์ว่ารถคันข้างหน้าเข้ามาจอดอยู่กลางถนน
ใช่ เขาจอดไว้ก่อนนี้เนี่ยนานเลย
แล้วเราอ่ะพอเร่งขึ้นไปปุ๊บเราก็ต้องเบรก
เนาะ ใช่
พอเบรกปุ๊บแรงส่งไม่มี
ใช่ใช่
ก็เลยขึ้นไม่ไหว
ค่ะ
เลยตัดสินใจว่าจอดข้างล่างดีกว่านะ
ไม่เป็นไรค่ะเดินขึ้นเนี่ยสนุกนะคะเดินไปหลายๆคนเนาะ
ออกกำลังกายแล้วเนาะ
ออกกำลังกาย
เผาผลาญแคลอรี่
ใช่ใช่ค่ะ
<laughs> เดินไหวไหมครับเนี่ย
ไหวค่ะ
โอเคสู้ๆนะครับ
สู้ๆค่ะ
เดี๋ยวรอพี่ยังแป๊บนึงนะ ครับโอ้โหน้องบัวฟองก็ มาครั้งแรกนะครับ พาสาวเชียงตุงเที่ยวแม่กำปองนะ
ไม่กระเป๋าค่ะ
ครับ
โอ้แบบนี้
ครับเท่นะแบบนี้นะครับ
<laughs> แบบนี้แหละ
บัวฟองสู้สู้บัวฟองสู้ตายมา
ฉันโผล่มาแล้ว
คุณเรื่องผมมาแล้วเมื่อกี้ตื่นเต้นไหม
นั่งรถมา20 บาท
เอาเหรอ
<laughs> ฮะ
จอดข้างล่างใช่ไหมเมื่อกี้นี่
พอดีรถกระบะมันจอดนานไปหน่อยเมื่อกี้เลยเสียหลัก
อ๋อ ใช่ใช่พอดีว่ามีรถคันข้างหน้าเขาจอดกลางถนนเลยอ่ะกลางทางเราก็เลยเสียจังหวะเลยใช่ป่ะ
แรงส่งไม่มี ดอย ไป
ไปค่ะ
ค่อยๆเดินขึ้นมาเนาะ
เข้าร้านนี้ดีกว่าระวังรถ
ครับ
พาน้องบัวฟองมา
ลุยนะ นี่ไง อิงดาวคอฟฟี่ครับจิบกาแฟเย็นๆเนาะ ธรรมชาติสวยๆนะครับ นี่วิวมุมกว้างของหมู่บ้านนะครับ ธรรมชาติสวยๆที่นี่เป็นป่าเขียวทึบนะครับ ขึ้นมาข้างบนนี้ก็จะเย็นสบายนะครับ คุณเรียงสั่งคาปูนะครับ
ไอ้ก็ยังจะกินน้ำแข็งอยู่เนาะ
ครับ แล้วก็ให้น้องบัวฟองเซลฟี่ให้เต็มที่เนาะ
อร่อย
ครับ
สดชื่นกับวิวสวยๆนี่
ครับ เมื่อกี้เราอยู่ข้างบนนู่นนะ ตอนนี้เดินลงมาข้างล่างนี่แหละครับ ข้างบนนู่นเลยนะ ร่มสีแดงนะครับ เดี๋ยวซูมดูใกล้ๆครับ น้องบัวฟองอุดหนุนร้านสาวงามละ
อ๋อนี่
นมหมีปั่นชื่นชีวาชาไข่มุกนะครับ
โอ้นมหมีก็มี นมหมีเหรอเดี๋ยว
สวัสดีครับ
ค่ะ นมหมีปั่น
มาลุ้นรางวัลครับว่าน้องบัวฟองจะให้โชคกับ Beerทริปไหมนะบัวฟองเลือกให้พี่หนึ่งใบครับ <laughs> เดี๋ยวพี่จ่ายเองครับ เอาแล้วเอาแล้วนะ
ใช่
<laughs> อ่ะได้แล้วอ่ะ
ใบนี้ค่ะ
ใบนี้นะครับนี่ <laughs> บัวฟองอยากได้หมวก
อยากได้หมวกร้อนมากเลย
ครับ ครับน้องบัวฟองก็กำลังช้อปปิ้งกันอยู่นะครับ เราก็มาเลือกร้านข้าวในยามกลางวันนี้นะครับ ร้านบริการดีนะ อ่ะสั่งอะไรดีครับคือคุณเอี้ยง
โอ้เยอะแยะเลยค่ะร้านนี้อร่อย
ครับ
มีทั้งข้าวซอย มีสปาสเปดเนาะข้าวซอยเนื้อข้าวซอยไก่ที่สำคัญข้าวซอยกับขนมจีนน้ำเงี้ยวเนี่ยอร่อย
ครับ จัดไป
มีแกงฮังเลมีข้าวโฮะผัดเชียงดา
ครับ
โอ้หลากหลายเมนู
แล้วก็ที่สำคัญคือจะมีจุดเซลฟี่สุดฮิตนะอยู่ใกล้ตรงนี้นี่เอง
ปิดร้านนะวันเนี้ย
ครับ
ลุงปุ๊ป้าเป่งอะเนาะ
มาแล้วน้องบัวฟอ่งได้หมวกมาแล้วใช่ไหมครับเนี่ย
นี โอ้โห
โอ้โหน่ารักเลย
ฮ้างหลีฮ้างหลี
ฮ้างหลีแต่ใต้ข้านะครับอ่ะเติมพลังก่อนเนาะ
เจ้า
ครับเพราะว่าเดี๋ยวน้องบัวฟองจะไปลุยที่เชียงใหม่กันต่อนะ
จ้า
กับเราองครักษ์หนุ่มๆมากันเพียบเลย
โอ้ ชานะเนี่ยมีหนุ่มๆเป็น
<laughs> เราพี่ชาย
องครักษ์
เลขา
อ๋อเลขานะครับ
สั่งอาหารแป๊บนึง
ได้เลยครับ
ค่ะนี่
เจ้า จะมีคั่วโฮะก็คือจะรวมโฮะโฮะกันอะ ข้าวซอยร้านนี้เด็ดนะจ๊ะ
ครับ
เข้มข้นเข้มข้นเส้นแบนๆ อร่อยบัวฟองติดใจ ขนมจีนน้ำเงี้ยว
<laughs>
ใช่ค่ะ
ครับกินกันเรื่อยๆเนาะ
จะมีความต่างกันแต่ว่าอร่อยคนละแบบ
ครับ
ขนมจีนกะลำ
เป็นทริปมาต้อนรับน้องบัวฟองนะครับ
อาหารเหนือเป็นไงบ้าง
อร่อย
ลำก็เจ้า
ล้ำล้ำขนาด
ลำขนาดเจ้า
ลำขนาดเจ้าถ้าเชียงตุงก็หวานๆนะ
หวานค่ะ
หวานหวาน
ครับ
ลำแต๊ะ
ครับ แกงพี่ชายของ
เดี๋ยว
น้องบัวฟองนะ ไปที่เล็งนี่
เอาข้าวนึ่งไหมมันถุงๆอ่ะ
แกงฮังเลโอ้โห
ลำแต๊ะก็เจ้า เหลือท้องไว้กินข้างล่างแล้วนะเจ้า
กินบ้าง
กินหวานหวานชอบอันไหนที่สุดครับ
อร่อย
ฮังเล คล้ายๆหมูอุบไหมที่เชียงตุงแต่ไม่ใส่
ไม่แต่อันนี้จะอร่อยกว่า
อ่ะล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 ะ
จริงนี่เรื่องจริง
นัวนัว
ใช่ใช่
ก็ร้านนี้ขึ้นชื่อ อ่ะ กินน้ำน้ำ แคบหมูไร้มันนะพริกหนุ่มก็มี
ครับ
พริกข่าพริกข่า ไส้อั่วนี่ต้องกิน ไส้อั่วที่ส้มโอ
ก็มีร้านค้ามากมายให้เลือกสรรนะครับ นี่ขนาดวันธรรมดานะครับนักท่องเที่ยวก็เริ่มทยอยกันมาละครับ ไข่ปาล์มละครับ
ชิมเลยมันร้อนอยู่แล้วมันไหนเย็น
<laughs> ตากล้องหาย ตากล้องหาย ข้าวปุกงาชุด20 บาท
ราดนมข้นน้ำตาลอ้อยได้นะคะ
ราดนมข้นด้วย
น้ำตาลอ้อยดีกว่า
ใส่น้ำตาลอ้อยเข้าไป
ไออยู่ก็กินน้ำตาล น้ำข้นก็ได้ มา
เป็นยังไง
หนุบ
ฟินฟิน
อร่อย
ครับ ก็เป็นการต้อนรับน้องบัวฟองมาเที่ยวที่เชียงใหม่นะครับ น้องก็ได้เที่ยวแม่กำปองครั้งแรกเลยใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ค่ะ
โอ้โห
ครั้งแรกเลย
ได้กินอาหารหลากหลายได้สัมผัสวิถีชีวิต แล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวธรรมชาติสวยๆข้างบนนี้นะครับนะ อยากจะให้น้องบัวฟองบอกความรู้สึกในใจหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างครับวันนี้ครับ
คือดีใจมากเลยนะคะที่พี่สองคนพามาเที่ยวที่นี่นะคือซึ่งแบบเรามันคือแบบเป็นจุดที่เราอยากมามากๆแม่กำปองอ่ะอยากมาเห็นสถานที่ที่นี่แล้วก็อยากมาเห็นคนขายของกินแล้วจุดถ่ายรูปสวยมากเลยนะคะเราถ่ายจุดไหนก็คือสวย
โอ้
คือเสียดายวันนี้เขาไม่เปิดอันนั้นเนาะอะไรนะ
ร้านสุดฮิตใช่ไหม
อ่า
ใช่ ฮิตเลยนะคะ
ร้านสุดฮิต
ลุงพูดป้าเป่ง
ลุงพุธป้าเป็งนะคะคือวันนี้ไม่เปิดแต่ไม่เป็นไรถือว่าแบบ
ครับ
ขอให้แบบมีโอกาสหน้า <laughs> ถ้ามีโอกาสหน้าก็คือแบบ
ได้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 
อาจจะได้เจอกันครั้งหน้าบ่อยๆ
เนาะ
มาเสาร์
ใช
ก็ได้ใช่
อาทิตย์นะ
่แต่ว่าเสาร์อาทิตย์นะคะ
มาเก็บบรรยากาศเสาร์อาทิตย์คนจะเต็มถนนนี่
ครับ
จ้า
ใช่ค่ะ ก็ดีใจมากเลยค่ะ
คร
จ้า
สำหรับคลิปันี้เนาะ
บ ก็ขอบคุณน้องบัวฟองที่มาเที่ยวหาพวกพี่นะครับนะ
ขอบคุณค่ะที่มาเที่ยวค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวโอกาสหน้าจะไปเที่ยวหาเชียงตุงบ่อยๆ
ค่ะยินดีต้อนรับค่ะ
ที่บ้านกวาง นะครับนะ
ยินดีนำน้ำ
<coughs> ไปชิมมา อะไรนะแอลกอฮอล์ แรงๆหน่อย
อ๋อ
<laughs> ครับนะ
ค่ะ
ครับก็ขอขอบคุณมากๆนะครับน้องบัวฟองไว้โอกาสหน้าเจอกันใหม่นะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะเจ้าขอบคุณเจ้า